เขาดุมากเลยนะ เด็กคนเนี้ยน่ะ ดีเลย
ลงโทษจน first สี่เลยเหรอวะเนี่ย เจ๋งขนาดนั้นเลยเหรอ sergeant คนนี้
อุ้ยมาแล้ว
โอ้ดีเลย
เอาละได้นั่งอาบแดดกันแล้วให้มืดกันไปเลย
ผมก็ไม่มีนะให้กด E อะไร
ไม่ต้องคุยเต็มพร้อมเต็มพร้อม
ใช่พี่ไปเก็บสวยกันเลยดีกว่านะ
เออเดี๋ยวต้องไปเก็บสวยอูเนี่ยจะไปไหมจะไปยัง
พี่แฟรงกี้แล้วก็ไปเก็บสวยกันพี่
เก็บใครวะ
เก็บอู่ครับแล้วก็
เท่าไหร่เก็บ
30,000 ดอลครับ30,000 ดอลลาร์ครับผมเทสเลอร์จัดการด้วย
ไปเจอที่อู่เลย
ไม่เหมือนว่ามันจะฟื้นแล้วว่ะไอ้หมอเนี่ยใช่มันหรือเปล่าที่เรายิงอ่ะ
มันชื่อลาเต้อะจำได้ว่ะ เออใช่คนนี้แหละ
ควรตอบมันหรือเปล่านะ
ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบ เอารถจอดทางที่มันพอออกได้นะจอดตรงนี้แหละจะได้ออกง่าย
ๆเดี๋ยวเก็บเสร็จรีบกลับเลย
VP ครับ VP จอดข้างๆท่าประทาเลยอ่ะ
ไอพี่เก็บเสร็จเราต้องรีบกลับแล้วว่ะเหมือนพี่แฟรงกี้เขาเก็บไปแล้วเมื่อกี้
ได้เก็บแล้วใช่ปะ
ใช่เราบอกว่าเราต้องรีบกลับอยู่แถวนี้ผมไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยว่ะ
โอเคไป
ตอนเล็บจอดรถงั้นวะ
ไปถ้าเก็บแล้วไปเลยถ้าเก็บแล้วไปเลย
ไปกลับเถอะกลับเถอะกลับด่วนเลยผมว่าไม่ปลอดภัยว่ะ กลับบ้านเร็ว
เฮ้ยเราจะไปดูแถวเวสพุชชี่ปะล่ะไปดูอีกแก๊งหนึ่งอ่ะอีกขับหนึ่งอ่ะ
ไปเลยไปเลย
เออไปดิปะ
ฉันว่า
ฉันอยากให้
ฉันว่าเราอย่าเพิ่งออกไปดีกว่ามั้ง
เดี๋ยวไม่ออกใช่ไหม
พี่เรามีคดีติดตัวพี่อย่าลืมสิ
มันไม่กล้ามาแย่กับมันอยู่ไหนแล้วนี่ไงคุณไม่เห็นฉันละพวกพี่ชาย
เฮ้ยไอ้รถลัมเบอร์คลาสสิกนี่เอ้ย custom ของใครวะเนี่ยจอดหลังคา
มาแล้ว มาแล้ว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 ผมมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีตำรวจมานะมีตำรวจมาหนึ่งคันนะ มันลงแล้วมันลงไหม
เข้าเลยเหรอ
มันจอดมันจอดมันจอด
มันยังไม่เข้ามันยังไม่เข้าระวังระวัง มันเข้าแล้วมันเข้าแล้วดูดิมันจะทำอะไรถ้ามันถือปืนลงมายิงเลย ออกมันออกนะมันออกนะ
เดี๋ยวถ้ามันจอดรถพี่ยิงยางก่อนนะเดี๋ยวผมยิงคนให้แล้วมันลงแล้วอยู่ตรงผม
ตรงไหนตรงไหน
ผมยิงตายเลยเนี่ยให้ผมยิงเลยปะ
พึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มันเข้าหลังมันเข้าหลังพี่เจเดสพี่เจเดสระวังพี่เจเดสระวังมันจะเข้าหลัง จะเข้าจากหลังเอ้ยมันอยู่ข้างบนหลังคาหลังคาหลังคาระวัง
หลังคาไหนวะพวก
หลังคาเพียบเลยหลังคาเพียบเลย
เฮ้ยมันยิงฉัน
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไหนวะ
บนอยู่บนหลบดีหลบดีหลบดี
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อยู่หลังบ้านเราหนึ่ง
อ้าวเหรอ
ปืนให้ผมเล่นปืน
มาในหนึ่ง
ดาวหนึ่งบนตึกดาวบนตึกดาวแล้ว บนตึกล้มแล้วบนตึกหน้าบ้าน
เราช่างกับว่าดูอะไรวะอย่าได้ยิงหัวเม่งเลย
ผมเจ็บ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 ตอนนี้ผมเจ็บ
อยู่ไหนอยู่ไหน
หลังบ้านหลังบ้าน
ถ้ามีคนดาวเดี๋ยวผมไปปล้นศพนะผมจะเอา
ตำรวจมันอยู่มันดาวแล้วข้างบนเอ้ยเฮ้ยเพื่อนเราดาวเพื่อนเราดาวหลังบ้านหลังบ้านเรา
ไปเก็บเพื่อนเราดิ
ผมวิ่งมาหน้าบ้านนะ
เมลมาเมล
ยาเธออยู่ไหนอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้า
ผมไม่ดาวผมไม่ดาว
มาผมตามไปอยู่ข้างหน้า
อุ้มพี่เฟอร์นันโดอยู่ไหนอ่ะ
หลังบ้านหลังบ้าน
เข้าไป
หายไปไหนไม่รู้ว่าเอาปืนกระสุนมาหายเลยว่า
ลงหมดลงหมด
หมดลงหมด
บนตึกก็ล่วงบนตึกก็ล่วง
เออปืนผมหายปืนผมหายหมดเลย ช่างใหญ่ช่างโอ้โหช่าง
นี่พวกแกจะเอาต่อใช่ไหมฮะ เวนเอ้ย
ไม่พี่วันหลังไม่ต้องเอาเข้าบ้านนะพี่มันเกรียนเกินอ่ะตำรวจมันเข้าไม่ได้
ระวังนั่นไงล่ะ
เจ็บอยู่อ่ะ
เฮ้ย หมอรักษายังหมอรักษายัง
ก็ผมรักษา
รักษาแล้วรักษาแล้ว
เราต้องไป
เพรสเดนฝากด้วยนะเรื่องนี้นะเพรสเดน
ได้เดี๋ยวไปคุยกับเพนซิวาเลย เดี๋ยวไปหาเพนซิวาก่อน เราต้องไปกบดานที่อื่นก่อนว่ะกระสุนแม่งไม่พอว่ะ